จ้า บัดนี้แม่สิเฮ็ดอันนี้เด้อบัดนี้ กี้บักพริกบ้านเฮาเนี่ยเอาเก็บมาหาเก็บมาจากในสวนนี่ล่ะลูกบ่ได้ใช้ตอนเก็บในสวน จ้า นี่แม่ว่าสิป่นกบน้อยแม่แซ่บๆกับข้าวเหนียวใหม่นี่แม่ลูกโอ้ยกินกับผักกันปลูกไว้ผักกาดหิน นี่จ้า ขั่วบักพริกอันบักพริกบ้านเฮาเนาะมันก็สิหอมเนี่ยมันสิหอมเนี่ยแม่ก็สิบ่เผ็ดใส่เผ็ดดอกเพราะว่าแม่กินเผ็ดบ่ได้ ป่นกบน้อยๆอ่อนๆอยู่นะนี่ล่ะจ้าเกี่ยวข้าวแล้วมันหมูกุตุกี้ก็จับมา ก็สิป่นน้อยๆกินก็เฒ่าก็สิแซ่บปานนี้ล่ะลูก จ้านี่กบแม่นี่น้อยๆนี่แม่ซ้ำนี่แม่ก็อิ่มนี่ได้บักหลายได้นี่กินเช้าแลงแล้วนี่แม่ นี่ละต้มใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาแดกนัวๆเฮาน้ำปลาแดกแม่บุญล้อมก็เฮ็ดเองต้มเองปรุงเองจ้า ตั้งแต่ที่แรกนั่นน่ะมาเด้อกินป่นกบแซ่บๆจ้า จ้า เนี่ยป่นกบแม่เสร็จแล้วป่นกบน้อยใส่บักพริกอัน ใหญ่ในสวนเฮาโอ้ยแซ่บนัวคัก แซ่บนัวคักนี่ผักก็มีจังซี่ล่ะลูก มีบักเขืออยู่โตะอยู่ในสวนแล้วก็ผักกระเดา ผักกาดขาวกับส้มผัก มันสิเข้ากันคักได้ลูกนี่ส้มผักกับป่นกบน้อยนี่ แซ่บนี่ข้าวเหนียวใหม่ของแม่ นี่ล่ะจ้ากินสองเท่ากินซ้ำนี่ล่ะจ้า แซ่บนัวคักเด้นี่ป่นกบน้อยมาเด้อมาเด้อ มาจ้ามากินโอเคกดให้แม่ในเด้อกดอันใดแม่ก็ว่าบ่ถือดอกกดนิ้วโป้นิ้วหยังกดไลค์กดหยังนั่นน่ะพอได้มีหมู่เบิ่งในลูก จ้าขอบคุณค่ะลูกๆหลานๆสวัสดีค่ะ